ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้
สวัสดีครับ แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
1. เมื่อสเปอร์พร้อมขายแฮร์รี่เคนแล้วถูกโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1. วันก่อนสื่ออังกฤษอย่างเดลี่เมลรายงานว่าสเปอร์พร้อมขาย ดาวถล่มประตูตีนมหาวินาศของตัวเองอย่างแฮร์รี่เคน ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือแมนซิตี้ ที่อยากจะเอานักเอาหนา ในราคา 150 ล้านปอนด์เด็กผีกระดีกระด้ากันใหญ่ 2. ครั้งหนึ่งเจ้าตัวก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าฤดูกาลนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือยังไม่ได้แชมป์กับคลับไก่ เขาอาจต้องมองหาสโมสรใหม่ เพราะตอนนี้อายุ 27 ขวบแล้ว แถมตั้งแต่ค้าแข้งมายังไม่เคยได้แชมป์อะไรเลย 3. เข้าใจว่า ท่านประธานชมรมคนรัก น้องไก่คงเบื่อข่าวประเภทนี้เต็มทน จึงตั้งค่าตัวแบบ เอาตายประมาณว่าถ้ามีสโมสรไหนที่หน้ามืดพร้อมจ่ายค่าตัวมหาศาลขนาดนี้ในช่วงโควิดแบบนี้ มึงก็มาเอาตัวไปเลย เรียกว่าเป็นการตัดปัญหา 4. 150 ล้านปอนด์ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อในยุคที่ค่าตัวนักเตะระดับดาวดังพุ่งกระฉูดแตก เกินจริงนับตั้งแต่เปแอสเชยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาของเนย์มาร์ให้กับบาร์เซโลนา เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้หัวหอกที่มีใบรับประกันคุณภาพแถมใช้ได้เลย โดยมีแนวโน้มว่าถล่มตาข่ายได้ฤดูกาลละ 20 ประตูเป็นอย่างต่ำ มันก็ต้องยอมวอดวาย แถมราคานี้ไม่น่าจะมีคู่แข่ง ซะด้วย เพราะแมนซิตี้ไม่จำเป็นต้องจ่ายราคานี้ ตัวเองก็ยัง เป็นตัวเต็งแชมป์อยู่แล้ว 5. อ่านข่าวนี้แล้วเด็กผีรุ่น อนาล็อกอย่างผมก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยไปด้วยความหวัง แต่ไตร่ตรองดูแล้วพบว่าน่าจะเป็นแค่ข่าวลือประเภทเคาะหมาให้กะลาดีใจเล่นๆเท่านั้นแหละ เพราะเชื่อเถอะ ว่าช่วงที่แฟนบอลยังไม่ได้รับอนุญาตให้กลับ เข้าสนามแบบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ซื้อผู้เล่นคนเดียวในราคามหาศาลถึง 150 ล้านปอนด์หรอก 2 เปิดชื่อ 3 นักเตะในตำแหน่งที่โอเล่ กุนนาร์ โซลชาอยากได้มาเสริมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์นี้หลังแจ้งให้กับบอร์ดบริหาร ทราบแล้ว โอเล่ กุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแจ้งกับเอ็ดวูดเวิร์ดรองประธานบริหารสโมสรให้ทราบแล้วว่าต้องการได้นักเตะ มาเสริมทัพ 3 รายในช่วงเปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจาก The Express สื่ออังกฤษเมื่อวันศุกร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กุนซือชาวนอร์เวย์ต้องการเสริมขุมกำลัง ใน 3 ตำแหน่งคือกองหน้าปีกขวา และเซนเตอร์แบ็ก หลังฤดูกาลนี้ทีมยังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร โดยมีคะแนนตามแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง 10 แต้ม แต่ก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกและ FA คัพอยู่ สำหรับผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าที่โซชาอยากได้คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ดาวยิงฟอร์มฮอตโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างไรก็ตามคงไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะได้ตัว หลังมีหลายทีมสนใจทั้งเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้และบาร์เซโลนาแถมนักเตะยังเคยปฏิเสธปีศาจแดงมาแล้วเมื่อเดือนมกราคมปี 2020 อีกด้วย ขณะที่ตำแหน่งปีกขวานั้นกุนซือชาวนอร์เวเจียน ยังคงอยากได้เจดอน ซานโช ปีกทีมชาติอังกฤษ ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ หลังตามให้ความสนใจมาได้สักระยะแล้วแต่ปีที่แล้วต้องพลาดไปเพราะ เสื้อเหลืองตั้งค่าตัวไว้สูงถึง108ล้านปอนด์ หรือประมาณ 4,320 ล้านบาทแต่เชื่อว่าซัมเมอร์ ที่จะถึงนี้จะยอมลด มาเหลือที่88ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,520 ล้านบาท หลังซีซั่นนี้ฟอร์มไม่เปรี้ยงปร้าง ส่วนเซนเตอร์แบ็กเป้าหมายเบอร์หนึ่งคือชูกุนเดกองหลังเซบีย่าหลังประทับใจกับฟอร์มการเล่นของแข้งฝรั่งเศสวัย 22 ปีตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ที่ต้นสังกัดคว้าแชมป์ยูโรปาลีก โดยเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในรอบรองชนะเลิศขณะที่ ในซีซั่นนี้ก็ยังทำผลงานได้ดี จนมีหลายสโมสรยักษ์ใหญ่อยากได้ไปเสริม แนวรับ